บ่อหลอมธาตุสี่ที่นี่เราเรียกว่าบ่อหลอมธาตุสี่ที่ติดอยู่ในความทรงจำของดวงวิญญาณที่มาจากโลกมนุษย์ ซึ่งจะเรียกคืนธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมและไฟ เพื่อดับความทรงจำของดวงวิญญาณแต่ละดวง ดวงวิญญาณทุกดวงที่ถึงอายุขัย เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถึงคราวตายเท่านั้นที่จะต้องถูกหลอมคืนธาตุสี่ ซึ่งในส่วนที่เธอเห็นอยู่นี้ เป็นบ่อหลอมสำหรับดวงวิญญาณที่สร้างบาป หรืออกุศลกรรมนั่นเอง ส่วนตัวเธอนั้นถือว่ายังเป็นคนอยู่ เพราะยังไม่หมดอายุขัยตามกำหนด ดังนั้นเธอได้สร้างบุญกุศลอันเป็นสาธารณะไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ กุศลสาธารณะคือการสร้างสาธารณประโยชน์เช่นวัดวาอาราม โรงทาน แบ่งปันผู้ยากไร้ รวมไปถึงมีเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย แบบบริสุทธิ์จากจิตใจ นั่นคือสาเหตุที่เธอได้มีสิทธิ์กลับไปเกิดใหม่อีกครั้ง แต่เธอจะได้เกิดในร่างกายเช่นใดนั้น เธอจะต้องฟังข้อความธรรมบทต่อไปนี้ และน้อมใจลงนึกถึงบุญกุศลที่เธอเคยได้กระทำเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ ขอให้เธอจงโชคดี
การเกิด ไม่ได้หมายความว่า เรา อยากจะเกิด ก็ได้เกิด การเกิดนั้น เป็นวัฏฏะเป็นวงโคจร อย่างหนึ่ง ซึ่ง จะต้องมีที่มา และสาเหตุ ดังนั้น หากแม้นว่าเรามีธาตุดินน้ำลมและไฟ ธาตุเหล่านี้ ก็จำจะต้องมีที่มา ที่มาของธาตุทั้งหลาย ที่จะนำมาล้อม รวมกัน ให้เป็นกองสังขาร เป็นบ้านหลังหนึ่ง เราเรียกว่าเรือนอาศัย หรือกองสังขารย่อมอาศัยบุญเก่า ที่เราได้กระทำไว้ โดยส่วนใหญ่